เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาอยู่กับเกมสดใสสดใสอีกแล้วนะคะ ภาพบรรยากาศแบบนี้ ชื่อเกมว่า Grow a Garden หรือว่าเกมปลูกผักนั่นเองค่ะ ปลูกผักปลูกสวนเนาะ ด้านหลังเราเป็นแปลงผักที่มีชื่อเราอยู่นะคะ นี่ หน้าตาแบบไม่ซ้ำใครเลย ด้านในเป็นแปลงผักมีอยู่แปดแปลง อุ้ยก็ก็ใหญ่นะ ฮัลโหล เธอ สวัสดี เราเราขออนุญาตเดินเดินดูนิดนึงได้ไหมอะแบบ แนวทางอะแนวทาง พืชพันธุ์มากหน้าหลายตานะคะ โอเคเราอย่ายุ่งกับเขาดีกว่า เดี๋ยว เขาจะหาว่าเราจุนจ้านนะคะ ไป ลูกศรเขาให้เราเดินไปที่ร้านร่มสีฟ้านูนนะคะ มีสองร้านก็คือร้านขาย เอ่อเขาเรียกอะไรอะเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ร้านขายพืชผลนะคะ เราซื้อเมล็ดพันธุ์ สวัสดีค่ะคุณลุง นิวซีดจะรีในอีกหนึ่งนาที โอเค ตอนนี้ลุงขายอะไรบ้าง อย่างแรกเลยแครอท สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่นะคะ ส้ม อุ้ยส้มนี่คือต้นใหญ่ โอ้โหหกร้อยเหรอ ตอนนี้ ยี่สิบ เงินทุนเรามียี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็เป็นชาวนาได้ เราเริ่มเลยแครอท เอา เอามา เอามา หมดเลย หมดเลย สองอัน สองอัน ไหน ปลูกยังไง อันนี้ปะ แครอท สวัสดี นาย นายว่าไง What's up yo What's up What's up yo อุ้ย นาย นายให้เราเหรอ จริงปะอุ้ย ขอบคุณเลย อ่ะ ส่งคำขอเป็นเพื่อนใช่ไหม เขาได้ <laughs> อ่า make friend กันนะคะ make friend ขอบคุณนะนาย นาย โอ้ นายเป็นคนญี่ปุ่นเหรอ อ๋อ เรา เราปลูก เมื่อกี้แล้วเขาเขาให้อันนี้เรามาเหรอ เราไปทำอะไรได้อ่ะ เอา เอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ เราปลูกของตัวเองก่อน ปลูกไงอ่ะ นี่เหรอ อุ้ย น่ารักจังเลย เฮ้ย ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ย น่ารัก อันนี้แล้วเราสามารถเก็บได้เลย เก็บได้เลยปะอุ้ย เก็บได้เลย คิดว่าต้องรอโตนะคะ ไหนพอเราเก็บแล้ว ไปไงต่อ นี่คนนี้ป้าที่เขามาแอดเพื่อนเรา อุ้ย สวนเขาใหญ่มากเลยอะ เขา เขาน่ารักจัง เขา friendly สวัสดีค่ะ คุณลุง มีอะไรจะขายไหม เมนู เอ่อ เราถามราคาได้นะคะ อ่า เรา เรา เราถืออันนี้ เราถาม โอ้โห มันใหญ่จังอะ อันนี้ อันนี้ ราคาเท่าไหร่คะ ยี่สิบหก อุ้ย จริงเหรอ เราซื้อเมล็ดไป สิบเหรียญนะคะ ตอนนี้ เราได้ อะไรอ่ะ นาย นายแจกเหรอ อ่ะ และและนายให้เรามาทำไมนายใจดีจังอะ แล้วมันมันมีน้ำหยดด้วยอะ ระเบิดปะเนี่ยนาย อันนี้คือยี่สิบหกป่ะ โอเคเราตอนนี้เรามีเงินสุทธิซ้ายล่างนะคะห้าสิบหกเหรียญแครอทเราไม่เอาแล้วถูกเกินเอานี้เลยหนึ่งเม็ดสตรอเบอรี่ อ่ะอันนี้คือที่เราซื้อมาปลูกมาปลูกฝั่งนี้บ้าง ปลูกเลย นานไหมอ่ะกว่าจะโต แล้วเราไม่ต้องรดน้ำเลยเหรอ เราเราเอาอันนี้ เอา เฮ้ย หายสตรอเบอรี่หายอ๋ออยู่นี่ โวยวายเก่ง รอสิใจเย็นๆยืนแกว่งแขนรอ ตอนนี้ก้านงอกขึ้นมานิดนึงนะคะสตรอเบอรี่เก้าเปอร์เซ็นต์โอ้โหเก้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอ ระหว่างนี้เรา เราทำอะไรเดียว อ๋ออันนี้คือต้นอะไรอ่ะสตรอเบอรี่ปะ เก็บได้ด้วยเหรอจะขโมยเพื่อนทำไมอ่ะเราอย่าไปขโมยมัน ไม่ดีเลย โตยัง โตแล้วเก็บได้แล้ว สวัสสวัสดี candy blossom หรอให้เราเหรอนาย อุ้ยขอบคุณค่ะ ทำไมมีคนแจกของเยอะจังอ่ะ อ้าวอันไหนอ่ะ อ่ะอันนี้เหรอ กินกินได้ไหมกิน กินไม่ได้นะ ใจเขาใจดีกันจังอ่ะอุ้ยดีจังสตรอเบอรี่อันนี้คือเรา เก็บไปแล้วนะคะแต่ว่าเหมือน โตอีกแล้ว อ๋อโตเรื่อยๆโอเคนี่คือโอ้โห จิ๋วอ่ะ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นผลแรกที่เราได้ อันนี้ผลที่สองใหญ่ขึ้นมาหน่อยเราลองไปขายดูว่าได้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่อะคะ ยี่สิบเอ็ดบาท งั้นหนูขายเลยค่ะขาย อันนี้ แล้วก็ขายอันนี้ด้วยค่ะ โอเคแล้วมีสองร้อยสามบาท โนสต็อกหมดแล้วเหรอ โอ้โห งั้น อันนี้ไงซื้อมาอีก อีกอีก อ่าแล้วก็เอาอันนี้มา หนึ่งสองสามสี่ ห้า อ่าอันนี้อีกอันหนึ่ง โอเค ไหนอะที่เราซื้อมานี่ปะ ปลูกเลย ปลูกนี้ เย้เป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็ แครอทซีดที่เราซื้อมาปลูก ฝั่งนี้ เหมือนเดิมเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โหแครอทโตไวมาก อันนี้คือ ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็โตไวด้วย เราเราอยากล็อกของได้ไหม เราอยากล็อกอันเนี้ย แบบว่าเราขายทั้งสต็อกเลยยกเว้นของที่เพื่อนให้เรามาได้ไหม โอ้เราก็ได้ผลใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ คุณลุงขาขอขายของหน่อยค่ะ เท่าไหร่อ่ะ ว้าว หู แครอท ทุกคน แครอทอะเมล็ดละสิบเหรียญใช่ไหม เมื่อกี้เราได้มาเจ็ดสิบเอ็ด กำไรแบบ ความรวยจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ อยู่ตรงนี้แหละ ตอนนี้เรามีเงินอยู่สองเก้าสาม ปลูกสตรอเบอรี่ไปเยอะแล้ว เราปลูก เอ่อ อุ๊ย ข้าวโพดน่าปลูกอ่ะ เราซื้อแครอทไปนิดนึงแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูของใหม่ ซื้อไปกี่อันแล้วอะ สี่แล้ว เอาห้าอันเหมือนเดิม อุ๊ย แพงอ่ะ เอา เดี๋ยวเราปลูกบลูเบอร์รี่บ้าง orange อะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้เรายังมีเงินไม่พอ เราปลูกเล็กๆน้อยๆไปก่อน อ่ะ อุ๊ย สตรอเบอรี่เรายังไม่ได้เก็บบ้างเลยอ่ะ ลืม เอาแครอทอีก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม และก็หนึ่ง สอง สาม อย่า สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เราก็ปลูกเพิ่มอีก เฮ้ย ทำไมมันมีอันที่มีน้ำ น้ำตกด้วยอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไหนอ่ะ อันนี้มี มันมีน้ำตกด้วยอ่ะ มีน้ำตกที่ขายได้แพงขึ้นไหมอ่ะ แบบชุ่มฉ่ำ พืชผลสุขภาพดีอะไรแบบเนี้ย อ่ะ เราไปดูนะคะว่า ได้ราคาเท่าไหร่ น้องที่แบบฝนตก ผลไม้ฝนตก ยี่สิบเจ็ด มันเขียนว่าสตรอเบอรี่เปียกนะคะ เนี่ย สตรอเบอรี่เปียก อันนี้ก็เปียก อันนี้ไม่เปียก แต่ต่างกันยังไงไม่แน่ใจ อุ๊ย สายรุ้งขึ้นหรอ อุ๊ย สวยอ่ะ อุ๊ย มันคืออะไรอ่ะ อุ๊ย มันคืออะไรอ่ะ อ้าว พอดีนาย ไหนอ่ะ คือไหนเนี่ย ว้าว มันเรืองแสงมันมีสายรุ้งอยู่รอบๆอ่ะ อุ๊ย อยากรู้ราคาเลยอ่ะ โอเค โอเค โอ้ย นาย ใหญ่จังอ่ะ เอามาอวดหรอ ขอดูอีกทีได้ป่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง อยากจะขาย ความจริงเราขายทั้งกระเป๋าได้เลยนะคะ แต่ว่าเราเสียดายอ่ะ เพื่อนอุตส่าห์ให้ของเรามาเนาะ น่ารักมากเลย ขอถามราคา เอ่อ อันนี้หน่อยค่ะ ที่เพื่อนให้เรามานะคะ โอ้ my god เจ็ดพันห้า เห็นเงินเยอะแยะแล้วแบบตาลุกวาว อัน อันนี้อะคะ อันนี้ อันนี้ ลุง ลุงพูดเบาๆนะ เดี๋ยวหนูตกใจแรง อันนี้เท่าไหร่ ห้าแสน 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 จริงปะเนี่ย ตาฝาดปะลุง หนูขออีกที เท่าไหร่คะอันนี้ โอ้ my god ทำไงดีอะทุกคน เก็บไว้เพื่อนอุตส่าห์ให้มาเราจะไปคงไปขายอะไรมันเป็นน้ำใจแล้วก็เก็บไว้ หรือเพื่อนเขาให้เราขายแบบเอาไปสินายเด็กใหม่ใช่ไหมเอาไปแบบทำทุนนะอะไรอย่างงี้ปะ แล้วก็เรนโบว์เรนโบว์นี้เท่าไหร่คะขออนุญาตเช็คราคาให้ตกใจเล่นๆหกร้อยแค่นี้ก็รวยแล้วเนี่ย ขายเลยรออะไรอยู่ ยอดเงินสุทธิเราตอนนี้ สองพันสี่สิบสี่ เหรียญ มาดูกันว่าเรา ซื้ออะไรได้บ้าง มา นี่ เออ เราซื้อได้แพงสุดคือ tomato นะคะ corn seed หมดแล้วอะอ่าซื้อ tomato หนึ่ง เหลือเท่าไหร่อ่ะพันสองเอ่อ orange หนึ่งค่ะ orange หนึ่ง ค่ะแล้วก็บลูเบอรี่บลูเบอรี่บลูเบอรี่หนึ่งค่ะ อันนี้คือ tomato แล้วก็อันนี้คือส้ม ส้ม อุ๊ยต้นติดโตติดกันปะเนี่ย อันนี้คือบลูเบอรี่ ปากโอเค อันนี้อันนี้คือได้เหรอ ส้ม อันนี้คือส้มเหรอ อ๋อ orange tulip ก็คือ เขาเรียกอะไรนะ ทิวลิปสีส้ม นะคะ ไปดูซิว่าราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่คะอันนี้ สองพัน อันเนี้ยนะลุง ทำไมลุงแบบโอ้โหใจดีขนาดนี้งั้นหนูขายเลยค่ะ โอ้ my god ขอขอขออีก เอาอีกเอาอีก เออเอาอีก หมดเลยโอเค เราซื้อมาทั้งหมด เอ่อสี่ หนึ่งสองสามสี่อ่ะ อุ้ยนี่ไงโตแล้วบลูเบอรี่ ไหนอยู่ไหนอะบลูเบอรี่ตรงนี้ไม่มีอยู่ในกระเป๋าปะว้ายน่ารัก เท่าไหร่อ่ะ สิบแปด สงสัยมันโตเรื่อยๆอะค่ะ ขออนุญาตซื้อนี่ซื้อเลยหนึ่งพัน เออซื้ออีก เรารวยเรารวยอุ้ยทำไมพวกนี้หมดไวจังอะเรามาไม่ทันอะเราโอ้โหเรามาเร็วมากกันนะเรามาไม่ทัน อันนี้ เราเอามาปลูกข้าวโพดแทนแล้วกันข้าวโพดไม่รู้ว่ามันใหญ่แค่ไหนนะคะเราเว้นเว้นระยะไว้ นี่ประมาณนี้ เรามีตังค์แค่นี้ แต่เราห้าว เราอยากยืนรอ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อุ้ยนี่ไง apple seed เอาเลย เอาก่อนหมด มีอีกปะ ไม่มีแล้วอะ เราได้นี่มา apple seed ขออนุญาตปลูกตรงกลาง เออ ถือว่ายังทัน และนี่คือแปลงผักขั้นเริ่มต้นของ Eyeyabee Garden นะคะ นี่ ก็คือเราก็ได้มาประมาณนี้แล้วกันเนาะ แปลงแรกคือมีข้าวโพด อันนี้คือแอปเปิลนะคะ แล้วก็แครอท อันนี้เป็นบลูเบอรี่ อันนี้ orange นะคะ แต่ว่าซื้อไม่ทัน อันนี้ก็คือเป็นมะเขือเทศ แล้วก็แปลงนี้นะคะ เป็นสตรอเบอรี่ โอเค อันนี้คือถือว่าเป็นขั้นเริ่มต้นที่เราเริ่มปลูกผักนะคะ ก็เป็นไปได้ดี โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็คลิปหน้าเรามาดูกันว่าผลไม้แปลกๆ แล้วก็ผลใหญ่ที่สุดเนี่ย จะออกมาเป็นผลอะไรนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่